ทุกครั้งที่เขาเจ็บปวดจะมีทองไหลออกมาจากปาก เหล่าวัยรุ่นจึงรู้วิธีปั๊มเงินแบบใหม่ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Creepshow ตอน The Man in the Suitcase ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน สิบเก้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่สนามบินแห่งหนึ่ง ที่มีผู้คนมากมายผ่านไปผ่านมา จัสตินหรือเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากไปเยี่ยมพ่อและแม่ของเขาที่ต่างจังหวัด ซึ่งหลังจากที่เขามาถึงได้ไม่นาน จัสตินก็ได้หยิบมือถือขึ้นมา เพื่อพิมพ์ตอบข้อความเพื่อนของเขา แต่ทว่าหลังจากที่จัสตินคุยกับเพื่อนของเขาเสร็จ พอรู้สึกตัวอีกที จู่ๆผู้คนในสนามบินก็ได้หายไปซะแล้ว จัสตินที่เห็นแบบนั้นก็งงไปเลยครับ เพราะเมื่อกี้ยังมีผู้คนมากมายเดินผ่านไปผ่านมาอยู่เลย จัสตินได้พยายามยืนรอกระเป๋าจากสายพานลำเลียงกระเป๋า แต่กระเป๋าของเขานั้นก็ไม่ยอมโผล่มาสักที เขาจึงพยายามเดินไปที่ห้องพนักงานเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆกระเป๋าของจัสตินก็ได้โผล่มาพอดี เขาจึงเดินไปหยิบกระเป๋าใบนั้น และเดินทางออกมาจากสนามบินทันที จากนั้นหนังก็จะเผยให้เราได้เห็นครับ ว่าที่สายพานมันได้มีกระเป๋าอีกใบ ที่ดูหน้าตาคล้ายกระเป๋าใบที่จัสตินเพิ่งจะหยิบไปเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าจัสตินนั้นจะหยิบกระเป๋าของเขาไปผิดใบนะครับ จัสตินได้พยายามขับรถกลับไปที่หอพักของเขา ซึ่งในระหว่างทางจู่ๆคาร่าหรือแฟนเก่าของจัสตินก็ได้โทรมา และบอกว่าพรุ่งนี้เธอเนี่ยจะแวะไปเก็บข้าวของที่หอของจัสติน เพราะทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะเลิกกัน ส่วนสาเหตุที่ทั้งคู่ต้องเลิกกัน ก็เพราะเรื่องเงินนั่นเอง จัสตินได้กลับมาถึงหอพักด้วยความเบื่อหน่ายกับชีวิต เงินก็ไม่มี แถมเพิ่งโดนสาวทิ้งไปเพราะความจนอีก จัสตินได้พยายามคิดทบทวนเรื่องต่างๆในชีวิต จนกระทั่งจู่ๆเขานั้นก็ได้ยินเสียงของใครบางคนดังออกมาจากกระเป๋าเดินทางของเขา โดยมันเป็นเสียงของคนที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งทีแรกจัสตินก็คิดว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของอเล็กหรือเพื่อนรูมเมทที่ต้องการจะแกล้งให้จัสตินกลัว แต่ถ้าว่าเสียงที่ดังออกมาจากกระเป๋า ก็บอกว่าเขาไม่ใช่อเล็ก จัสตินเลยเดินไปหยิบกระเป๋าใบนั้น พร้อมเปิดมันออกมาดูทันที ว่าเสียงที่เขาได้ยินมันคือเสียงของใครกันแน่ ซึ่งทันทีที่เขาเปิดมันออก จัสตินเนี่ยก็ช็อกไปเลย มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งถูกยัดใส่กระเป๋าใบนั้น ซึ่งผมจะขอเรียกเขาว่าชายปริศนาแล้วกันนะครับ จัสตินเลยถามชายปริศนาไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ทำไมคุณถึงมาอยู่ในกระเป๋าใบนี้ ชายปริศนาเลยตอบจัสตินไปว่า เขาดันเผลอไปทำให้ใครบางคนโกรธ เขาเลยต้องมีสภาพแบบนี้ จัสตินเลยบอกว่าคุณต้องรีบไปโรงพยาบาลให้หมอรักษา เดี๋ยวผมเนี่ยจะขับรถพาคุณไปเอง จัสตินกล่าว ก่อนที่เขาจะพยายามพาชายคนนั้นไปที่โรงพยาบาล แต่ถ้าว่าชายปริศนาเนี่ยก็ไม่ยอม เพราะเขากลัวว่าพวกมันจะมาเจอเขา พวกคนที่ทำให้ชายปริศนาต้องเป็นแบบนี้ จัสตินพอได้ยินแบบนั้นจึงฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าหากคนพวกนั้นต้องการตัวชายปริศนา งั้นแปลว่าตอนนี้พวกมันก็อาจจะกำลังตามล่าตัวจัสตินด้วยเช่นกัน เพราะจัสตินดันไปหยิบกระเป๋าสลับกับคนพวกนั้น เขาเลยกะว่าจะพาชายปริศนากลับไปที่สนามบินเพื่อส่งกระเป๋าใบนี้คืน ชายปริศนาเลยขอให้จัสตินช่วยนำร่างของเขาออกไปจากกระเป๋าที เพราะเขาอาจจะเดินเองได้ จัสตินเลยตัดสินใจจะนำชายปริศนาออกมาจากกระเป๋า โดยเขาได้เอื้อมมือไปดึงขาของชายคนนั้นออกมา ชายปริศนาได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด จากนั้นจู่ๆก็ได้มีเหรียญทองกระเด็นออกมาจากปากของชายปริศนา จัสตินที่เห็นแบบนั้นก็งงไปเลย เขาเลยอธิบายไปว่าเหรียญทองนั่นเป็นทองของจริง เวลาที่เขาเจ็บปวดร่างกายของเขาจะสร้างทองออกมา จัสตินเลยถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมจู่ๆร่างกายของคุณถึงสร้างทองขึ้นมาได้ ซึ่งชายปริศนาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นเขาจึงบอกให้จัสตินเก็บเหรียญไปได้เลย การจะเอาชายปริศนาออกมาจากกระเป๋าได้ มันคงจะทำให้เขาเจ็บปวดมาก และหากเขาเจ็บปวดเมื่อไหร่ ทองก็จะโผล่ออกมาจากปากของเขาเช่นกัน ต่อจากนี้หากมีทองออกมาเมื่อไหร่ นายเก็บมันไปได้เลย ถือว่าเป็นค่าตอบแทนในการช่วยเหลือฉัน ชายปริศนากล่าว แต่ตอนนี้เขาเหนื่อยมากแล้ว ชายปริศนาเลยอยากจะพักผ่อนก่อน ส่วนเรื่องนำเขาออกมาจากกระเป๋า ไว้ค่อยคิดทีหลังก็ได้ จัสตินพอได้ยินเช่นนั้น จึงตัดสินใจนำกระเป๋าขึ้นมาไว้บนห้อง จากนั้นเขาก็ได้นอนหลับไป โดยในคืนนั้นจัสตินนี่ก็ได้นอนฝันร้าย เขาได้ฝันว่าตัวเองถูกจับยัดใส่กระเป๋า จากนั้นผู้คนที่ต้องการตัวชายปริศนาก็ได้โผล่มาใช้ปืนยิงใส่เขาทันที เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่จัสตินตื่น เขาจึงนำเหรียญทองที่ได้จากชายปริศนาไปขาย โดยพ่อค้าเนี่ยก็บอกว่าเหรียญที่จัสตินนำมาขายนั้น มันคือทองหนึ่งร้อยคูลูสของอับดุลมามีนที่สอง ซึ่งมันเนี่ยก็มีค่ามาก เขาจึงถามจัสตินว่าจัสตินเอามาจากไหน ผมเจอมันในกระเป๋า จัสตินกล่าว พ่อค้าเลยบอกว่าจะให้เงินจำนวน แปดพัน บาท เพื่อแลกกับเหรียญทองของจัสติน จัสตินพอได้ยินแบบนั้น จึงตัดสินใจขายมันทันที จากนั้นเขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกอเล็กหรือ roommate ของเขา ว่าเขาได้เงินจากการขายเหรียญทองมา แปดพัน บาท อเล็กจึงได้ต่อว่าจัสติน เรื่องที่เขาไม่ยอมต่อราคาทองที่ขายให้พ่อค้า เพราะเขาคิดว่ามันน่าจะขายได้มากกว่านั้น อเล็กจึงถามจัสตินว่าเขาเอาเหรียญทองนั่นมาจากไหน เขาจึงบอกว่าเขาเจอมันในกระเป๋า ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเดินกลับหอ ทั้งสองก็ได้ไปเจอกับลอล่าที่เพิ่งจะเดินออกมาจากหอของพวกเขา โดยเธอเนี่ยมีท่าทีที่หวาดกลัวมาก จัสตินเลยถามลอล่าว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ เธอจึงตอบจัสตินว่าฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้เธอเนี่ยจะแวะมาเก็บของ จัสตินเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงมีท่าทีหวาดกลัวแบบนั้น ดูเหมือนว่าลอล่าจะบังเอิญไปเจอกับชายปริศนาในกระเป๋าของจัสตินแล้วนะครับ อเล็กพอได้ยินแบบนั้นจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูที่ห้องจัสตินทันที ซึ่งพอมาถึงพวกเขาก็ได้เจอกับชายปริศนาที่อยู่ในกระเป๋า ลอล่าจึงถามจัสตินว่าทำไมชายคนนี้ถึงเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเขาได้ มันเป็นฝีมือของเธองั้นเหรอ ลอล่ากล่าว จัสตินเลยอธิบายว่าไม่ใช่ ฉันเจอเขาในสภาพแบบนั้นอยู่แล้ว ลอล่าจึงถามต่อว่าทำไมเขาถึงไม่ช่วยชายปริศนาออกมา จัสตินจึงบอกว่าเรื่องมันซับซ้อน จากนั้นลอล่าและจัสตินจึงพยายามนำร่างของชายปริศนาออกมาจากกระเป๋า ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังออกแรงดึงชายคนนั้นออกมา จู่ๆก็ได้มีเหรียญทองโผล่ออกมาจากปากของชายปริศนาอีกครั้ง ลอร่าจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น อเล็กที่เห็นแบบนั้นจึงได้ขอคุยกับจัสติน ตอนนี้อเล็กเข้าใจแล้วว่าจัสตินไปเจอเหรียญทองได้ยังไง นี่มันเจ๋งมาก แบบนี้เราต้องรวยแน่ อเล็กกล่าว โดยอเล็กต้องการจะหาเงินจากชายปริศนา โดยการทำให้เขาเจ็บปวด แล้วนำทองที่ได้จากชายปริศนาไปขาย แต่จัสตินเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เขาอยากช่วยชายปริศนาออกมาจากกระเป๋า ซึ่งในขณะที่จัสตินกำลังอธิบายเรื่องทุกอย่างให้ลอร่าฟังอยู่นั้น จู่ๆอเล็กก็นำชายปริศนาออกมาจากห้อง เขาได้ถีบกระเป๋าใบนั้นให้ตกจากบันไดทันที จากนั้นทองจำนวนมากก็ได้โผล่ออกมาจากกระเป๋า ทั้งสามที่เห็นแบบนั้นก็ตาลุกวาวเลยครับ จัสตินเลยตัดสินใจว่าจะเก็บชายปริศนาไว้สักสองวันก่อน แล้วค่อยปล่อยเขาไป ซึ่งหลังจากวันนั้นทั้งสามจึงได้รู้วิธีหาเงินแบบใหม่ พวกเขาได้เริ่มทรมานชายปริศนาด้วยวิธีต่างๆนานา จากนั้นพวกเขาจึงนำทองพวกนั้นไปขาย และนำมันไปซื้อของมากมายที่อยากได้ ทั้งสามได้เริ่มใช้วิธีทรมานชายปริศนาคนนั้นหนักมากขึ้นมากขึ้น อเล็กและลอล่าได้นำไฟฟ้ามาทรมานชายปริศนาจนทองไหลออกมามากมาย แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับพวกเขาทั้งคู่ จัสตินเลยเริ่มทนไม่ไหว เพราะเขากลัวว่าชายปริศนาจะตายซะก่อน เขาจึงได้บอกทั้งสองคนให้หยุดซะ แต่อเล็กกับลอล่าเนี่ยก็ไม่สนใจ มันเลยทำให้พวกเขาเริ่มมีปากเสียงกัน อเล็กเลยพยายามพูดเพื่อให้จัสตินเปลี่ยนใจ เลิกทำตัวงี่เง่าซะ เราเกือบจะได้ทุกอย่างที่อยากได้แล้ว ทุกสิ่งที่นายอยากได้มันจะเป็นของนาย อเล็กกล่าว และหากเราทำมันมากพอ เราก็จะสามารถซื้อบ้านพักตากอากาศได้ หรือแม้แต่เรือนส่วนตัวที่นายอยากได้ จัสตินเลยบอกอเล็กไปว่า แต่เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าหลังจากที่ครบสองวัน เราเนี่ยจะปล่อยตัวชายปริศนาไป แต่อเล็กเนี่ยก็ไม่สนใจ จัสตินเลยกล่าวว่าจะโทรไปแจ้งตำรวจ แต่ทว่าลอล่าเนี่ยก็ไม่ยอม เธอได้เข้าไปแย่งมือถือจากจัสตินมา และทุบมันทิ้งทันที จากนั้นเธอจึงใช้ค้อนหวดใส่จัสติน โดยจัสตินพยายามจะหนีทั้งสองคนออกมา แต่ทว่าสุดท้ายเขาก็ดันหมดสติไปซะก่อน ลอล่าจึงถามอเล็กว่าเราควรทำไงกันต่อ เขาจึงบอกเธอไปว่าพวกเราต้องหนีไปจากที่นี่ ด้วยเงินที่เรามีตอนนี้เราสามารถหนีไปต่างประเทศได้เลย ลอล่าจึงถามต่อว่าเราควรทำไงกับชายปริศนา อเล็กเลยบอกไปว่าเขาจะทิ้งชายปริศนาไว้ที่นี่ ไปเก็บของซะ เราต้องรีบไปกันแล้ว ซึ่งก่อนจะไปทั้งสองเนี่ยก็อยากจะหาเงินจากชายปริศนาให้ได้มากที่สุดก่อน จากนั้นในเวลาเดียวกันจู่ๆชายปริศนาก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า อย่าคิดหนีไปไหนเด็ดขาดไอ้พวกเด็กบ้า และทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เริ่มส่องสว่างออกมา ชายปริศนาได้พูดถึงความชั่วร้ายของมนุษย์ และความโลภมากของอเล็กกับลอล่า ทั้งสองพอได้ยินแบบนั้นจึงเริ่มกดสวิตช์ไฟฟ้าเพื่อทรมานเขาทันที แต่ทว่าครั้งนี้มันกลับไม่มีทองไหลออกมาจากปากของชายปริศนาเลยแม้แต่น้อย ชายปริศนาได้หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ จากนั้นจู่ๆก็ได้มีควันโพยพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาจนมันได้เผยให้เห็นร่างกายที่แท้จริงของชายคนนั้นดูเหมือนว่าแท้จริงแล้วชายปริศนาก็คือปีศาจนั่นเอง ลอร่ากับอเล็กต่างช็อกกับสิ่งที่ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าของพวกเขาทั้งสอง ปีศาจได้เสกกระเป๋าสองใบออกมาพร้อมสาปให้พวกเขาทั้งคู่เข้าไปอยู่ในกระเป๋าใบนั้น ตัดมาที่เช้าวันต่อมาจัสตินได้ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลและมองไปเห็นข้อความบนช่อดอกไม้ที่วางไว้ข้างเตียงของเขา โดยข้อความนั้นได้เขียนไว้ว่าหายไวๆนะหากต้องการอะไรก็ให้นึกถึงฉันแล้วฉันจะมาหาดูเหมือนว่ามันจะเป็นข้อความของชายปริศนานะครับเขาได้ช่วยชีวิตของจัสตินเอาไว้ จากนั้นก็ตัดมาที่สนามบินชายปริศนาได้เดินทางมาที่สนามบินพร้อมกระเป๋าหลายสิบใบเพื่อรอเดินทางไปยังอิสตันบูล โดยกระเป๋าสองใบในนั้นก็มีร่างของอเล็กและลอร่าถูกใส่เอาไว้ด้วยพนักงานได้เอ่ยถามชายปริศนาว่าการมาเที่ยวครั้งนี้เป็นไงบ้างเขาจึงตอบเธอกลับไปว่าสนุกมากมันเป็นการท่องเที่ยวที่สวยงามเกินจะบรรยายพร้อมถามเธอกลับว่าทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหมพนักงานสาวเลยตอบไปว่าแน่นอนอยู่แล้วชายปริศนาเลยถามต่อว่าคุณแน่ใจนะว่าจะสามารถดูแลกระเป๋าของผมได้พนักงานเลยบอกไปว่าสำหรับลูกค้าชั้นหนึ่งอย่างชายปริศนาแล้วพวกเราเนี่ยทำได้ทุกอย่างซึ่งในฉากนี้มันเลยทำให้เราได้รู้ครับว่าทุกอย่างมันคือแผนของเขานั่นเองชายปริศนาเคยทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วเขาได้แปลงกายไปอยู่ในกระเป๋าเพื่อลองใจถึงความโลภของผู้คนมากมายหากใครที่มีจิตใจดีเขาจะมอบความช่วยเหลือให้แต่ถ้าไม่เขาจะสาปคนพวกนั้นให้กลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋า จัสตินก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกทดสอบถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะมีความโลภอยู่บ้างแต่ในตอนท้ายจัสตินเนี่ยก็สามารถคิดได้ต่างจากอเล็กและลอร่าที่เห็นแก่ตัวและถูกความโลภครอบงำจนไม่สนถูกผิดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังสยองขวัญเรื่อง Creepshow ตอน The Man in the Suitcase หากใครชอบหนังเรื่องนี้และอยากให้ผมทำตอนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด เจ็ดจุดห้า คะแนน เช่นเคยครับถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ